สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเอ็ดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะเราก็มาต่อกันนะคะหวยลาวพ่อเฮง สูตรหวยลาวหลักสิบหลักหน่วย เข้ากลับมาเบิ่งกันต่องวดนะคะท่านผู้ชมว่าพ่อเฮงจะให้เลข หลักสิบหลักหน่วยนะคะตัวไหน ค่ะสวัสดีค่ะนะผู้ชมเราก็มาต่อกันนะคะที่หวยลาว สูตรหวยลาวของพ่อเฮงนะคะสูตรหลักสิบหลักหน่วยงวดที่ผ่านมานะคะ มาเบิ่งกันว่าเซียน ใหม่นะคะให้เด่นวิ่ง6รอง9เข่าตะเลกเด่นโอ้ยเจาะ97นะคะท่านผู้ชมกับ99 98บริเจาะนะคะ อันนี้เป็นของเซียนใหม่นะคะของพ่อเฮงพอเข่านะคะท่านผู้ชมเข่าตั้งแต่4หน่วย8กับหน่วย4หน่วย6โอ้ยมันเนี่ย4664นะคะจับมันนี่ ท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะก็มีเข้ามีหลุดนะคะแต่ว่างวดนี่ งวดวันที่19นี่ชุดน้อยตัวนะคะเพราะเป็นชุดเต็มนะคะ หลักหน่วยมี2มี0มี5มี7นะคะหลัก10มี2กับ5งวดนี้ชุดน้อยตัวสุดๆนะคะ2 2 2 7นะคะ5เนี่ยนะคะ ได้22นะคะ20 25 27 52 50 55และ57นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเด่นๆเน้นๆมี22 20 52และ50นะคะ ส่วนตัวเด่นวิ่งนะคะเด่นวิ่ง หลัก10มี2และ5งวดที่ผ่านมาบ่เขา ของพ่อเฮงกระเว้นงวดนะคะผู้ชมพิจารณานะคะคัดกรองนะคะ เบิ่งเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมแนวทางสูตรหลักสิบหลักหน่วยของพ่อเฮงนะคะ งวดนี้เด่นวิ่ง2รอง5นะคะ8คู่เด่นเน้นๆนะคะ22 20 25 27 52 50 55และ57นะคะ ของเซียนใหม่นะคะของเซียนใหม่เพิ่นจะให้มาแล้วนะคะส่งตัวเลยเนาะของเซียนใหม่ ของเซียนใหม่มาที่เด่น3 กับ2นะคะ ขอโทษนะคะให้ชมนะคะ ของเซียนใหม่ยังว่าละเขียนนะคะ เซียนใหม่ให้เด่นวิ่งที่3นะคะรองที่2ก็ให้เลขหน่อยตัวนะเซียนใหม่นะคะ38 35นะคะ27และ24ตัวกันนะคะอันนี้คือของเซียนใหม่ ท่านผู้ชมชื่นชอบของเซียนใหม่นะคะก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะพิจารณานะคะ แล้วก็3ตัว038นะคะ อันนี้เป็นชุด3ตัวนะคะของเซียนใหม่ นะคะก็ขอให้พี่โชคพี่ลาภนะคะท่านผู้ชม เฮงๆปังๆกันต่องวดในชุดเด่น2รอง3ของเซียนใหม่นะคะเลขที่ชนกันก็คือ22นะคะและ27ของพ่อเฮง22และ27นะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะแล้วก็รอสรุป โค้งสุดท้ายแล้วก็ของเซียนใบนะคะเมืองใส่กันก่อนเนาะนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ